ครับน้องเชนจะมาขี่รถให้ดูครับอ่ะน้องเชนพี่
เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
อ่าเอาน้องเชนขาขึ้นแล้วครับไป โอ้โห เบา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  เบาเบาก็เบาเบาเบา ฟูบลาวันครับโอ้โหรถแข่ง เออเบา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 เสียวเสียว โอ้ โอ้ดูระวังระวัง พอแล้ว โอเค ไป
ลุกไหม
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ สนุกครับ
ไอ้ ทำไม
เอาไหม ไอ้เอาไหม เจน น้องเจนบอกไอ้เอาไหมดูไอ้ อ่ะพี่วันอาจารย์พี่วันมั่ง มันต้องเน้นแรงนะครับเอาไปเรื่อยๆ เออบื้นบื้นเลยนะ โอ้ฟอร์มูล่าวัน โอ้ ทีหน้านั่งดู มา ยกขาขึ้นไว้นะเอาขาขึ้นไว้ อืมเอาพี่วันเข้าโค้งแล้วพี่วันตีลังการอบนึงเลยฮาฮาตัวนี้ฮาเอาเอาพี่วันเอาเอาพี่วันก่อน
เอาตะวันก่อนตะวันก่อน
เอาพี่ เอาเส้นก่อนก็ได้อะเข้าโค้งแล้วพี่ตีลังกาเลยนะอ่าอ่าอ่า
ตรงนั้น พี่นะไม่ใช่น้อง
พี่นะตีลังกาไม่ใช่น้องนะ
พ่ออยู่นู่นพ่อ พ่ออยู่
<laughs> สิเวมันจะเอาน้องตีเอาขาขึ้น อ่าไป
ชัดเจนนะแล้วมันจะเอาน้องตีลังกา
เชื่อ
เดี๋ยวตอนเข้าโค้งตรงนี้
ไป ครับ
แต่ตอนแรกปกติ
ครับ เออแต่พี่นะพี่เบาๆพี่เบาๆเดี๋ยวปิดปิดท้ายด้วยพี่ฮา ปืน บืนบืนดูดูดีๆบืนพี่พี่พี่ น้องตกแล้วโอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นไรไหมครับเป็นไรไหมครับ
อะไร
อะไรครับน้องเชน สนุกไหม พอแล้วไปขึ้นเร็วออก พอแล้วครับ บ๊ายบายนะ พอแล้ว <laughs> ไม่อยากขึ้นแต่สนุก พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป บ๊ายบายพอแล้วน้องเจนติด
ไปอยู่